เคลิ้ม
เป็นพ่อค้าสุขุมซื่อสัตย์มีน้ำใจ
สเปค
ศิษย์พี่ผู้ชายในดวงใจของเจ้าเลยนี่นา ไปแล้ว
ผู้หญิง เจ้าอย่าจ้องข้าอย่างนี้สิ
เจ้าก็เหมือนกัน ลูกแม่ ครอบครัวสุขสันต์
นี่ ตื่นได้แล้วนะ
เคลิ้มเอ้ยเจ้านี่เองเหรอ หายไปไหนอะหายไปไหน
เอ๊ะนี่
หายไปไหนแล้ว
นี่เบาๆสินั่งก่อน
เขาหายไปไหนแล้ว
นี่
ยังอยู่
不懂得去爱人，不懂得氹你开心，是。